ผู้ปกป้องราชันแห่งดอกไม้ตอนที่4บอกความจริงณโรงพยาบาลเมืองเอส ไม่เป็นไรใช่ไหมครับคุณหนู บริการพูดกับคุณหนูเฉิน ฉันไม่เป็นไรค่ะขอบคุณนะคะ ใช่ครับคุณหนู การที่พวกเราปกป้องคุณหนูได้ไม่ดีพวกเราสมควรโดนลงโทษครับ ไม่หรอกค่ะพวกคุณก็ ปกป้องฉันเต็มที่แล้ว ละ ว่าแต่คนที่ช่วยฉันอยู่ไหนล่ะคะฉันยังไม่ได้ขอบคุณเขาเลยอ่ะ อ๋อถ้าเป็นเขาเราก็อยู่ข้างนอกครับผม ขอบคุณนะคะที่บอก หลังจากที่เธอทำไปเสร็จแล้วเธอก็ออกจาก ห้องแล้วมา หาเสี่ยวซีที่ห้องที่อยู่ด้านนอก อาการบาดเจ็บเธอไม่เป็นไรแล้วนะ ค่ะดีขึ้นมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่ไปช่วยน่ะ อ๋อ ฉันแค่เดินผ่านทางไปน่ะนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วฉันขอตัวก่อนนะ เดี๋ยวก่อนสิคะช่วยบอกเบอร์หรือช่องทางการติดต่อหน่อยได้ไหมคะ ช่องทางการติดต่อเหรอ ได้สิไว้ถ้าเราเจอกันอีกครั้งแล้วจะบอกแล้วกันนะ เอาละกลับบ้านไปหาแม่และน้องสาวดีกว่าเรา ในขณะ เดียวกันที่หยางซีกำลังเดินกลับบ้านอยู่นั้น เขาก็เจอกับผู้หญิงที่มีผมสีเทา คนที่ยืนอยู่หน้าบ้านของเขา นั่นเธอเหรอ ไงนายสบายดีไหมหยาง ซีเซียว สู้หยินหนิงเธอมาทำอะไรที่นี่ เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง อะไรกันฉันก็ มาตามหานายนะสิ แล้วฉันก็มีเรื่องที่อยากจะพูดคุยกับนายด้วย เรื่องอะไรเหรอหรือว่าจะเป็นเรื่องที่เธอ ไปฟ้องกับไอ้กงเหยา นั่นใช่ไหม เรื่องของหมอนั่นก็ช่างมันละกัน แล้วเธอมีเรื่องอะไรที่จะคุยกับฉันเลยเนี่ย เรื่องสำคัญมากเลยนะ เรื่องอะไร ก็เรื่อง อ้าวนั่นมันเจ้าลูกชายนี่นาพาใครกลับบ้านมาด้วยเหรอเนี่ย แม่ แม่ครับแม่มาทำไมเนี่ย สวัสดีค่ะคุณป้า นี่ฉันว่าแม่ก็ได้แค่หนู ว่าแต่หนู อ๋อ อย่างนี้เอง เธอยังไม่ได้พูดอะไรสักคำและสายตาของเธอก็ เช็คไปทั่ว ตัวทุกระเบียบนิ้วหัว จรดเท้าของ ซูหยินหนิงเรียบร้อยแล้ว เธอก็ได้สะดุดเห็นอะไรบางอย่างที่คล้ายกับของลูกชายของเธอสวมอยู่ที่ แขนข้างซ้ายของ ซูหยิน นั่นก็คือแหวนนั่นเอง แม่ก็ได้พูดกับลูกชายของเธอว่า แม่ลูกนี่พาลูกสะใภ้กลับมาหาแม่เลยเหรอลูก ว่าที่ลูกสะใภ้แม่พูดอะไรครับเนี่ย คุณป้าคะเอ้ยไม่สิ คุณแม่พูดอะไรคะเนี่ย แหมไม่ต้องเขินหรอกจ้า ก็แหวนของพวกหนูน่ะมันเหมือนกันสักขนาดนั้นน่ะ แหวนเหรอ แหวนแหวนสีขาว แหวนสีดำ เรื่องที่เธอพูดคือเรื่องนี้ใช่ไหม มันไม่ใช่เรื่องนี้ เอาล่ะหลานสะใภ้เข้ามาบ้านก่อนเลยเร็ว <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณแม่ ดูสิดูสิแม่พาใครมาพี่สะใภ้ของลูกยังไงล่ะ แม่ของหยางซีพูดด้วยหน้าตาที่ยิ้มแย้มอย่างมีความสุขมากที่สุดในชีวิตของเธอ พี่สาว ไม่สิพี่สะใภ้จริงๆนะคะสวัสดีค่ะหนูชื่อ หยางชูซียินดีที่ได้รู้จักนะคะพี่สะใภ้ จ้ะยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะแล้วเรื่องที่เธอจะคุยกับฉันมันเรื่องอะไรอะ นายเตรียมใจที่จะรับมันไหวไหมล่ะ จะพูดอะไรกันแน่อย่างกับว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากอย่างนั้นแหละ บอกมาเถอะนะ ที่จริงแล้วฉัน ท้องอยู่น่ะ ฮะว่าไงนะเธอจะเอาเรื่องนี้มาล้อเล่นกับฉันเนี่ยนะไม่ขำเลยนะ นายหาว่าฉันโกหกเหรอ แล้วเธอจะมีสิทธิ์อะไรที่จะไม่โกหกฉันกันเล่า แล้วยังจะมาบอกแบบนี้ใครมันจะไป ซูหยิน เธอเอาฝ่ามือตบไปที่หน้าของหยางซีครั้งหนึ่งพร้อมกับ น้ำตาที่ไหลอาบแก้มของเธอทำให้ สองแม่ลูกนั้น รู้สึก ตกใจ แต่ซีถึงกับทำอะไรไม่ถูก นายไม่มีความรับผิดชอบเอาซะเลย ถ้านายไม่ต้องการเด็ก พวกนี้แล้วก็ ฉันก็จะ ไปให้ก็ได้ แล้วนายคิดว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นละกัน เดี๋ยวสิเธอฟังฉัน ใครชอบก็ฝากกดไลค์ กด กระดิ่งด้วยนะครับขอบคุณครับไปแล้วครับเรื่องนี้จะลง 2-3 วันนะครับ